สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ อยู่กับผมก๊อฟกันอีกเช่นเคยนะครับ แล้ววันนี้นะครับผมมีรถเข้าใหม่ หนึ่ง คัน มานำเสนอเพื่อนๆทุกท่านสำหรับใครที่ต้องการรถครอบครัวอเนกประสงค์นะครับ ผมมาแนะนำเจ้านี่เลยครับผมคันสีดำหลายๆท่านรู้จักกันเป็นอย่างดีนะฮะก็คือ Toyota Vellfire สองจุดห้า Hybrid E-Four นะครับคันนี้เป็นรุ่นย่อยรหัส V L Edition นี่ตัวรถนะครับเป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับผมรหัสรุ่นก็ เอ เอช สามสิบ นะฮะ Minor Change ด้วยนะครับก็จะได้ในเรื่องของ Toyota Safety Sense นะฮะ Adaptive Cruise Control ตัวจับเลนนะครับอะไรพวกนี้ก็คือมากันครบหมดเลยนะฮะและคันนี้นะครับผมรถปี สิบแปด ใช่ไหมวิ่งไม่เยอะเพื่อนๆ คันนี้ใช้งานมาแล้ว หนึ่งแสนกับอีกแค่ เก้าพัน โลเท่านั้นเอง เออ รถ หก ปีวิ่งมาแค่แสนนิดๆเพื่อนๆถือว่าไม่เยอะเลยเฉลี่ยปีก็ สองหมื่น กิโลก็รถใช้ทั่วไปนะครับผมนะแล้วตัวนี้อุปกรณ์ครบหมดเลยนะครับผมมีกุญแจ สอง ดอก มีคู่มือการใช้ที่เป็นฉบับภาษาญี่ปุ่นนะครับเพราะว่าเป็นรถเกนั่นเองนะครับผมไม่ใช่รถศูนย์โตโยต้านะเพื่อนๆนะเออแล้วราคาน่าสนใจมากๆเพื่อนๆเราสามารถเป็นเจ้าของ Vellfire คันนี้ได้ในราคาเพียงแค่ หนึ่งล้านเก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะฮะรถสวยๆ สภาพดีๆ อุปกรณ์ครบๆนะครับแล้วก็รหัสรุ่นนี้เป็นรุ่นรองท็อปนะ หลายๆท่านเนี่ยอาจจะไม่รู้หรือไม่ทราบนะครับผมในรุ่นที่เป็นไฮบริดของ Vellfire เนี่ยเขามีด้วยกันอยู่ สี่ รุ่นย่อยเลย นั่นก็คือรุ่น X รุ่น V V L Edition แล้วก็รุ่น แซด อาร์ จี นะครับเป็นรุ่นท็อปสุด คันนี้ก็เป็นรุ่นรองท็อปรองจาก แซด อาร์ จี นั่นเองนะฮะและเพื่อไม่เสียเวลาเราตามไปชมกันดีกว่าว่าคันนี้สภาพเป็นอย่างไรครับไปชมครับ เรามาชมนะครับสภาพภายนอกของเจ้า Toyota Vellfire คันนี้เป็นโมเดล เอ เอช สามสิบ นะฮะก็จะได้ในเรื่องของการดีไซน์ที่มีความสปอร์ตนะฮะแล้วก็ได้เรื่องของเทคโนโลยีความปลอดภัยเพราะว่าเป็น เอ เอช สามสิบ Minor Change แล้วก็จะได้ Toyota Safety Sense ด้วยนะก็จะมีเรดาร์ด้านหน้ามีกล้อง เอ ดี เอ เอส นะครับผมในการตรวจจับเลนในการชะลอรถตามคันด้านหน้าด้วย นี่คือมันมาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ทันสมัยแล้วครับตัวนี้นะครับผมภายนอกนะบอกเลยว่าสภาพสวยมากๆนะครับผมรถปี สองพันสิบแปด ใช้งานมาเฉลี่ยก็ปีละ สองหมื่น กิโลเพื่อนก็เป็นรถที่ถือว่าวิ่งไม่ได้เยอะเลยนะฮะถือว่าวิ่งใช้งานทั่วไปนะครับผมนี่แล้วคันนี้ต้องบอกเลยว่าสีดำเงามากๆนะฮะเจ้าของก็ดูแลดีเลยนะครับผมเรื่องริ้วรอยสะเก็ดหินอะไรเนี่ยถือว่าน้อยมากๆเลยนะครับผมคือมันมีแหละแต่มันน้อยมากๆเลยนะครับผมนี่นะด้านหน้าก็จะมีสะเก็ดหินเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวจัดการให้ไม่ต้องกังวลนะครับผมไฟหน้านี่เป็นไฟหน้าที่โคมใสมากด้านในจะเป็นสีฟ้าๆนะครับผมตามแบบรถซิ่งญี่ปุ่นนะฮะนะฮะ Vellfire มันออกแบบมาให้มีความโฉบเฉี่ยวนะไฟหน้า สอง ชั้นโปรเจคเตอร์ สาม ดวงมันดูเท่มากนะครับผมนี่ด้านล่างเป็นไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะครับผมการดีไซน์ก็แล้วแต่ชอบนะครับผมบางท่านก็ชอบ Alphard มากกว่าบางท่านก็ชอบ Vellfire มากกว่าแต่สำหรับท่านใดที่ชอบ Vellfire แต่อยากได้ภายในสีเบจ รุ่นนี้ได้เลยนะฮะ V L Edition นะครับผมภายในเขาจะเป็นสีเบจเหมือน Alphard นั่นเองนะฮะอ่ะทีนี้เรามาดูด้านข้างนะครับผมตัวล้อนะฮะตัวล้อของเขานะครับผมเป็นล้อที่ต้องบอกว่ามันไม่ใช่รุ่น แซด อาร์ จี นะ แซด อาร์ จี จะเป็นล้อ two-tone ปัดเงานะครับขนาดก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบแปด นิ้วนะฮะตัวนี้เป็นล้อขนาด สิบเจ็ด ครับเน้นเรื่องของความนุ่มขับสบายนะครับผมนะตัว แก้มยางซีรีส์ยางเนี่ยมันจะค่อนข้างหนากว่านิดนึงนะครับผมโดยเจ้ายางที่สวมใส่นะครับผมก็จะเป็นยางซีรีส์ สองสองห้า หกสิบ อาร์ สิบเจ็ด นะฮะตัวยางนะครับผมตัวนี้ใส่มาเนี่ยเป็นยางปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมนี่ให้ดูงี้ ยางก็ใหม่เลยนะถือว่ายางใหม่นะผมเพราะว่าอายุยางเนี่ยเอาตรงก็ยังไม่ครบปีดีนะครับผมเออก็ลงถนนไม่ไม่นานไม่เยอะนะครับผมสภาพยางยังใหม่ๆเลยทั้งสี่เส้นเลยนะครับผมเลยให้ได้ดูสีสีด้านข้างนี่เงาเป็นกระจกเลยเพื่อนเงาเป็นกระจกเลยนะฮะโอ้โหมันเงาแวบเลยเนี่ยให้ดูด้านข้างโดยรวมนะ เดี๋ยวผมขอถอยหน่อยเพราะรถมันยาวนะเพื่อนนี่ ถือว่า สวยมากๆเลยนะดีไซน์นะครับผมอันนี้ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมเป็นคนชอบรถครอบครัวนะฮะ Vellfire Alphard เนี่ยก็จะเป็นรถในฝันนะครับผมสำหรับใครที่มีครอบครัวขนาดกลางๆนะก็ถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับผมและเป็นรุ่น Hybrid E-Four ด้วยขับเคลื่อนสี่ล้อมันก็จะทำให้การขับขี่ดีแล้วก็เป็นไฮบริดแล้วก็กินน้ำมันไม่เยอะขับในเมืองอะไรเงี้ยนะเออนะครับด้านท้ายเนี่ยไฟท้ายเป็นโคมใสตามแบบฉบับรถซิ่งญี่ปุ่นนะฮะ เป็นโคมใสๆแบบนี้นะครับผมมันตอบโจทย์วัยรุ่นจริงๆเลยนะตรงๆนะดีไซน์เป็นสวยถ้าถ้าเป็น Alphard เนี่ยไฟเป็นสีแดงใช่ไหมแต่แต่ Vellfire เป็นไฟใสครับสวยมากนะฮะสัญลักษณ์ Vellfire นะครับผมนี่ Hybrid Energy Drive E-Four นะครับผมเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะเราก็มีเฉพาะในรุ่นที่เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดด้วยนะครับตัวฝาท้ายเนี่ยเป็นฝาท้ายไฟฟ้าครึ่งหนึ่งก็คือเวลาเราเปิดใช้มือใช่ไหมแต่เวลาเราปิดเนี่ยจะใช้ไฟฟ้านะครับผมทำไมเขาต้องออกแบบมาอย่างนี้เพราะว่าให้ดูอย่างนี้ ฝาท้ายเขาอันใหญ่มาก บานมันใหญ่ นะฮะถ้าสมมติว่าพื้นที่ของเพื่อนๆที่จอดรถเนี่ยหลังคาไม่ได้สูงมากถ้าสมมุติว่าเราใช้แบบระบบไฟฟ้ากว่ามันจะหยุดกว่ามันจะยั้งเนี่ยโอ้โหฝากระโปรงขูดไปหมดแล้ว นะตัวนี้ก็เลยใช้เวลาวิธีการเปิดเนี่ยเป็นแบบ manual นะครับแต่เวลาปิดเป็นไฟฟ้าเออมันก็จะช่วยในเรื่องของการ save นะครับความปลอดภัยนะผมอะไรพวกนี้ให้นะฮะเราสามารถที่จะเอามือยั้งได้ไงเวลาเปิดแบบ manual นะนะเออแล้วดูสภาพโอ้โหสวยมากบอกเลยว่าคันนี้นะครับผมใครที่ได้ไปเนี่ยนะครับโชคดีมากเลยนะเพราะว่าอะไรสีมันต้องเรียกว่าเรียบร้อยมากๆนะครับเรียบร้อยมากๆจริงๆริ้วรอยเนี่ยต้องเรียกว่าไม่มีเลยดีกว่านะครับผมริ้วรอยต้องเรียกว่าไม่มีเลยนะครับเพราะมันสวยมากจริงๆนะฮะนี่ให้ดูโลโก้ตรงนี้ตรงนี้จะเป็นเรดาร์เพื่อน นะครับสัญลักษณ์ Vellfire นะครับจะต่างกับตัว Alpha นะฮะแล้วก็ตรงนี้มีเสริมกล้องหน้ามานะครับผมนี่เขามีเสริมกล้องหน้ามาสามารถกดใช้งานได้นะไม่ใช่ติดมาเท่ๆอย่างเดียวนะเออสามารถกดใช้งานได้นะครับผมคันนี้ต้องบอกว่ามันไม่ใช่รุ่น แซด อาร์ จี เนาะกล้องรอบคันก็จะไม่มีนะครับอ่านี่ก็ถือว่า รุ่นมันก็เนาะตามตามรุ่นย่อยรหัสเขานะครับผมอ่ะให้ดูภายในครับ ภายในแบบ จริงๆนะนะ ผมชอบภายในที่เป็นสีเบจนะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ มันทำให้ภายในมันดูโปร่งมันดูโล่งแล้วก็มันทำให้แบบมันกว้างมันดูกว้างขึ้นอ่ะเออนะมันจะไม่เหมือนสีดำแต่สีดำมันก็ดูเท่ไงแล้วแต่ชอบจริงๆนะฮะตัวนี้อ่ะตัวเบาะนะครับผมต้องบอกเลยว่าสภาพสวยเรียบร้อยมากๆนะฮะปีกบงปีกเบาะนะครับผมตัวรองนั่งไม่มีรอยยับเลยเพื่อนนี่ให้ดู ให้ดูนะเห็นไหม ปกติแล้วเนี่ยตัวปีกเบาะเนี้ยมันจะยับยับแล้วนะครับผมจากการใช้งานนะตัวฐานรองนั่งตรงนี้มันก็จะยับยับหน่อยนะครับแต่คันนี้ถือว่าสวยมากถือว่าสวยมากเลยนะครับแล้วก็ตัวแผงประตูนะครับผมตรงนี้ ไม่มีคราบเหนียวนะครับปกติมันจะเหนียวเหนียวใช่ไหมเออเนี่ยไม่มีคราบเหนียวเลยสวิตช์กระจกสวยๆครับ สวยมากเลยแล้วก็เป็นเบาะที่ปรับไฟฟ้ามี memory จดจำตำแหน่งถึงสามท่านเลยสำหรับฝั่งคนขับนะ คือจดจำตำแหน่งสามท่านเนี่ยถ้าคุณพ่อหนึ่งคุณแม่สองอันที่สามอาจจะเป็นคุณลูกหรือถ้าบ้านไหนมีมีคนขับรถนะครับก็ตำแหน่งของเขาก็ได้นะครับผมก็นี่เลยสะดวกสบายมากๆนะแล้วก็ตรงนี้มีนี่ครับผมระบบไฟสูงอัตโนมัติซึ่งในรุ่น X และในรุ่น V จะไม่มีจะมีเฉพาะในรุ่น V L Edition แล้วก็รุ่น แซด อาร์ จี นะครับนี่ฮะระบบไฟสูงอัตโนมัตินะครับผมมีส่วนของ เอ ซี หนึ่งร้อย วัตต์นะครับนี่มีพวงมาลัยอุ่นนะครับผม ปุ่มสตาร์ทแล้วก็ช่องใส่เหรียญนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่ในรุ่น เอ เอช สามสิบ Minor Change จะได้มาก็คือนี่ครับ Adaptive Cruise Control นะครับผมกะระยะรถจากคันด้านหน้านะครับผมควบคุมตัวรถให้อยู่ในเลนนะครับผมแล้วก็แจ้งเตือนการออกนอกเลนด้วยแล้วก็ยังมีในส่วนของระบบแจ้งเตือนก่อนการชนด้านหน้านะครับผมแล้วก็มีช่วยเสริมแรงเบรกขณะที่แบบต้องเบรกกระทันหันอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับก็เป็นเรื่องของความปลอดภัยเรียกรวมๆก็ Toyota Safety Sense นั่นเองนะครับแล้วก็การ Cruise Control ที่อยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับระบบไฟหน้าเป็นเปิดปิดอัตโนมัติอยู่แล้วเพราะว่าเขามีไฟสูงอัตโนมัติมีไฟตัดหมอกด้านหน้านะครับส่วนที่ปัดน้ำฝนนะครับผมก็จะมีเซ็นเซอร์ตรวจจับละอองน้ำฝนที่ด้านหน้านะครับผมเราก็ไม่ต้องมานั่งปรับนู่นนี่นั่นบ่อยๆนะฮะพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยลายไม้หุ้มด้วยหนังจับสัมผัสก็กำลังดีนะครับผมแล้วก็ในรุ่น V L Edition เนี่ยลายไม้ของเขาจะเป็นลายไม้สีน้ำตาลนะครับผมจะต่างกับตัว แซด อาร์ จี ที่จะเป็นลายไม้สีดำนะเออตัวนี้จะเป็นลายไม้สีน้ำตาลแบบนี้นะครับอ่ะแล้วก็แล้วแต่ความชื่นชอบในรสนิยมการตกแต่งของแต่ละท่านนะครับผมแต่ส่วนตัวผมว่าเออสวยดีนะครับผมอ่ะเดี๋ยวสตาร์ทรถนะครับนี่เดี๋ยวผมจะสตาร์ทรถนะครับผม ปึ๊บเวลาเราเหยียบเบรกใช่ไหมเรากดปุ่มนะ อ่าตัวเบาะเขาจะมี Welcome Seat ให้ด้วยนะครับผมเวลาเรา กดปุ่ม Start เนี่ย นะครับเบาะมันก็จะเลื่อนมาที่ตำแหน่งที่เราตั้งค่าไว้นะครับผมก็ถือว่าเป็นระบบที่ทำให้เราสามารถนั่งได้อย่างสบายเวลาเราลงระดับเครื่องใช่ไหมเบาะมันก็จะสไลด์ออกมาให้เราลงได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะฮะคันนี้นะครับผมวิ่งมาแล้ว หนึ่งแสนเก้าพันสามร้อยสามสิบหก กิโลก็ถือว่าวิ่งไม่เยอะนะครับผมรถหกปีวิ่งเท่านี้ก็ถือว่าวิ่งไม่เยอะหรอกนะครับผมก็อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานทั่วไปนะครับผมแล้วก็ตัวมาตรวัดเรือนไมล์เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าด้านซ้ายนะครับผมมันจะเป็นเกี่ยวกับระบบไฮบริดเนาะมันจะมีชาร์จ Eco Power นะครับผมแล้วก็มีในส่วนของอ่าระดับเกี่ยวกับความร้อนของเครื่องยนต์นะครับผมส่วนด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นวัดความเร็วนะครับผมเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็เชื้อเพลิงนะครับตรงกลางนะครับผมก็จะเป็นหน้าจอ Information นะฮะเอาไว้ดูพวกอัตราการสิ้นเปลืองนะครับผมระบบต่างๆนะถ้าอยากจะดูวัดรอบอยู่ในนี้นะครับนี่จะมีวัดรอบอยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะนี่ก็ระบบ Adaptive Cruise นะครับผมถ้าต้องการเปิดก็สามารถเปิดได้นะครับผมควบคุมเครื่องปรับอากาศ นะแล้วก็มีแจ้งเตือนของระบบต่างๆนะครับผมแล้วก็มีในส่วนของความปลอดภัยนะแจ้งเตือนก่อนการชนนะครับ <coughs> นี่แจ้งเตือนอ่าป้ายความเร็วนะครับผมไม่มีด้วยเนาะมี Parking Assist นะครับผมเกี่ยวกับ Park Sensor ต่างๆนะผมระบบ เกี่ยวกับตรวจจับเลนนะครับผมเลนถนนนะ Nano E นะผมเกี่ยวกับสภาพอ่าคุณภาพอากาศในรถนะฮะตั้งค่าตัวรถตั้งค่ามิเตอร์คือค่อนข้างละเอียดและเป็นภาษาอังกฤษใช้งานง่ายๆนะครับผมนะทีนี้เรามาดูเครื่องเล่นนะครับในส่วนของตัวเครื่องเล่นเนี่ยเพื่อนเป็นของ Kenwood ซึ่งแน่นอนถ้าเป็นรถเกรย์นะครับผมเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้แล้วแต่นะครับตัวนี้เจ้าของเดิมเขาใช้เป็นของ Kenwood ครับต้องเรียกว่าค่า bitrate ของเครื่องเสียงถือว่าทำได้ดีนะครับผมให้โทนเสียงที่ดีเพราะนะครับผมมันมีความนุ่มลึกฟังแล้วรู้สึกว่าเพลิดเพลินแต่ถ้าการใช้งานสำหรับท่านใดที่คิดว่าใช้งานแล้วมันยุ่งยากอยากจะใช้ Apple CarPlay อยากใช้ Android Auto หรือเราอยากจะใช้มันเป็นระบบ Android ไปเลยอาจจะต้องไปเปลี่ยนนะครับแต่ว่าของเดิมๆที่ใส่มาเนี่ยเป็นยี่ห้อ Kenwood ซึ่งเป็นเครื่องเล่นหน้าจอสัมผัสนะครับผมรองรับการใส่แผ่น ดี วี ดี นะครับผมรองรับการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับผมรองรับการเชื่อมต่อผ่านสายอะไรพวกนี้ซึ่งมันก็จะเป็นวิทยุที่ย้อนกลับไปก่อนหน้าที่จะมี Android นั่นเองนะครับผมแล้วก็ มีจอเพดานลิงก์กับด้านหน้านะครับผมแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ผมได้บอกไปก่อนที่จะเข้ามารถก็คือเขามีกล้องหน้าครับเราสามารถกดเรียกดูกล้องด้านหน้าได้ ข้อดีของกล้องตัวนี้ก็คือเวลาเราจอดนะครับผมเราเอาหน้าเข้าอย่างเงี้ยนะเราก็สามารถเรียกดูกล้องเพื่อที่จะกะระยะจากด้านหน้าได้เพราะว่าอะไรเวลาเรานั่งอยู่ที่หน้ารถเนี่ยเรามองไม่เห็นหน้ารถฝากระโปรงเขามันจะ งุ้มลงไปใช่ไหมปกติเวลาเราขับรถเนี่ยเราจะต้องมองฝากระโปรงใช่ป่ะเพื่อที่ว่ากะระยะรถจากกำแพงจากคันหน้านะครับผมหรือว่าในลานจอดรถต่างๆนะครับผมแต่ตัวนี้เนี่ยคือหน้ามันสั้นมันเป็นรถตู้นะพูดง่ายๆคือ Vellfire Alphard มันเป็นรถตู้เวลาเรานั่งอยู่หน้าหลังอยู่หลังพวงมาลัยเนี่ยเราจะมองไม่เห็นฝากระโปรงเห็นไหม เราจะมองไม่เห็นฝากระโปรงใช่ไหมอ่ามันเวลาเรากะด้านหน้ามันจะลำบากนะครับผมเขาก็เลยต้องอ่าติดนั่งกล้องหน้าเอาไว้แบบนี้เพื่อเรียกดูนะครับผมแล้ววิธีการเรียกดูเนี่ยนะเราก็กดปุ่มด้านนี้ครับผมคือเนี่ยเขาจะติดไว้ตรงนี้เจ้าของรถเนี่ยนะเขาติดไว้นะครับผมเออก็ใช้งานง่ายดีนะเอาตรงนะไม่ต้องเข้าเกียร์ถอยอะไรพวกนี้หรือว่าไม่ต้องไปยุ่งอะไรพวกนี้เลยกดปุ่มแยกออกมาก็ถือว่าเออใช้งานง่ายดีนะครับนะลงมา ก็จะเป็นในส่วนของเครื่องปรับอากาศซึ่งแน่นอนว่าตัวนี้มันเป็นเครื่องปรับอากาศแบบแยกแยกซ้ายขวาแล้วก็ด้านหลังนะครับผมแล้วก็มีในส่วนของ Nano E ซึ่ง Nano E เนี่ยมันจะช่วยทำให้อากาศภายในเนี่ยมีความสดชื่นขึ้นนะครับผมทำให้แบบใครที่เป็นภูมิแพ้แพ้อากาศอะไรเงี้ยเข้ามานั่งในรถคันนี้เนี่ยมันก็จะไม่รู้สึกจามไม่รู้สึกคันจมูกนะครับผมเพราะว่า Nano E มันจะช่วยได้เยอะนะครับแต่ว่ามันจะมีสมัยนี้มันจะมีอีกอันหนึ่งก็คือเป็น Nano E Plus หรือว่า Nano E X อะไรเนี่ยแหละนะครับมันจะ สร้างในส่วนของการฆ่าเชื้อไวรัสด้วยตัวนี้มันจะฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะครับแต่ถ้าเป็นมีคำว่า X ด้านหลังเนี่ยเป็นตัวท็อปเลยนะมันจะฆ่าเชื้อไวรัสด้วยนะครับผมแล้วก็มีกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งถ้าท่านใดนะครับผมต้องการที่ให้กรอง พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยเนี่ยก็คือเราต้องไปเปลี่ยนกรองแอร์ที่อยู่ในเก๊ะตรงนี้นะครับผมให้เป็นกรองคาร์บอนนะให้เป็นกรองคาร์บอนนะครับผมเป็นกรอง คาปา นะครับให้มันสามารถกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้แต่ว่ามันก็ต้องแลกมากับแรงลมแอร์ที่จะเบาลงด้วยอันนี้บอกเป็นข้อมูลเสริมสำหรับเพื่อนๆที่สนใจแล้วอยากจะติดตั้งอุปกรณ์เสริมอะไรพวกนี้นะเพราะว่าของเดิมอย่างเงี้ยที่ติดมาเนี่ยมันไม่ได้กรองได้ถึงขนาดไมครอน พี เอ็ม สองจุดห้า เข้าใจไหมถ้าต้องการให้มันละเอียดขึ้นก็ต้องแลกกับ ลมแอร์ที่จะเบาลงอาจจะต้องเพิ่มแรงลมให้เยอะขึ้นนะครับผมเพราะว่าส่วนตัวแล้วรถที่ผมใช้อยู่ผมก็ติดนะครับผมในส่วนของกรองที่กรอง พี เอ็ม สองจุดห้า ได้นะอันนี้บอกให้เป็น guideline นะครับผมนะลงมาก็จะเป็นเกียร์นะผมตัวนี้จะใช้เกียร์ อี ซี วี ที นะครับผมซึ่งแน่นอนการขับขี่ก็จะมีความ smooth มีความนุ่มนวลนะครับผมใครที่ชอบแบบว่าอารมณ์รถกระชากอะไรเงี้ยอาจจะไม่ถูกใจนะครับแต่มันก็ต้อง แลกมากับความสบายนะ อี ซี วี ที เนี่ยมันใช้งานง่ายนะครับผมแล้วก็ขับ smooth นุ่มนวลขับเพลินๆนะฮะเพราะมันเป็นรถครอบครัวไงเราไม่ต้องไปซิ่งไปแซดอะไรมากใช่ไหมเออนะครับผมบางทีมีผู้หลักผู้ใหญ่นั่งในรถเราจะไปเหยียบไปซิ่งอะไรอย่างนี้ก็เกรงใจเขาหน่อยนะฮะเออนะนี่เป็นเกียร์ อี ซี วี ที มีสปอร์ตมี manual mode นะครับผมก็สามารถ shift เกียร์บวกลบ change เกียร์ได้นะครับผมเบรกมือไฟฟ้าออโต้โฮโหมด อี วี นะครับผมก็มีให้ใช้งานนะก็สามารถที่จะขับด้วยระบบไฟฟ้านะครับแต่มันขับได้สั้นๆนะเพราะว่าตัวแบตมันไม่ได้ใหญ่มากนะครับแล้วก็ระบบ traction control นะครับผมกันลื่นต่างๆ eco mode นะฮะก็เน้นเรื่องของความประหยัดน้ำมันนะครับลงมาอีก ตัวเบาะคู่หน้าเนี่ยครับผมก็จะมีในส่วนของเบาะที่สามารถปรับร้อนปรับเย็นได้นะผมปุ่มนี้หายไปเดี๋ยวต้องหามาใส่นะเออนะครับปรับเย็นได้ปรับร้อนได้นะผมเบาะคู่หน้าซ้ายขวานะผมซึ่งฟังก์ชันนี้เนี่ยจะมีในเฉพาะรุ่น V L Edition และรุ่น แซด อาร์ จี เท่านั้นนะถ้าเป็นรุ่น X หรือว่ารุ่น V จะไม่มีนะครับผมในส่วนของตัวฟังก์ชันนี้มีที่วางของที่วางแก้วน้ำนะครับผมแล้วก็เก๊ะใส่ของซึ่งด้านในเก๊ะเนี่ยครับผมก็จะมีนี่ฮะ ช่องปลั๊กไฟ เอ ซี นะครับผมปลั๊ก outlet นะครับอยู่ด้านในตรงนี้ด้วยให้เราได้เสียบปลั๊กชาร์จไฟกันนะครับในส่วนของเบาะด้านข้างเนี่ยก็จะมีสวิตช์ปรับด้านข้างตรงนี้นะผมแล้วก็หัวหมอนซึ่งต้องบอกว่าหัวหมอนเนี่ยเจ้าของเดิมนะเขาติดอ่าไอตัวรัด เขาเรียกไอตัวรัดที่มันเป็นหมอนยืดๆออกมานะ คือมันรัดจนตรงนี้ย่นนะครับผมเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวจัดการให้นะครับเพราะว่ามันก็จากเจ้าของเดิมมานะก็พามาชมกันแบบนี้นะครับแต่ว่าสภาพสวยมากนะในภาพรวมนะครับผมสามารถปรับเอนนอนได้นะครับผมตรงนี้ถือว่าดีมากแล้วก็ด้านบนก็จะเป็นหลังคาบานกระทุ้งนะด้านหน้านะ ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นบานกระทุ้งนะครับผมเป็นหลังคามูนรูฟนะฮะด้านหลังเนี่ยจะเป็นหลังคาสไลด์กระจกได้นะครับผมนี่ก็มีไฟส่องสว่างที่ใส่แว่นตานะครับที่บังแดดก็จะมีไฟส่องแต่งหน้าแบบนี้นะฮะนี่สว่างมากนะครับกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัตินะครับผมตรงนี้ยังไม่ใช่หน้าจอนะยังเป็นแค่ระบบที่ตัดแสงให้อัตโนมัติเฉยๆนะครับอ่ะทีนี้ เมื่อจากด้านหน้าแล้วนะครับผมอ่ะให้ดูภาพรวมแบบนี้จากด้านหน้าแล้วเรามาดูด้านหลังครับ นะครับไฮไลท์ของเจ้า Vellfire Alphard มันคือด้านหลังนะนี่ด้านหลังของเจ้าคันนี้เนี่ยเป็นหัวหมอนมิกกี้เมาส์นะครับผมแล้วก็ สิ่งที่แตกต่างจากรุ่น V นะครับ เพื่อนๆหลายท่านก็อาจจะสงสัยเอ๊ะรุ่น V กับ วี แอล มันต่างอะไรกันตรงไหนล้อแม็กใช้ลายเดียวกันนะฮะส่วนรุ่นท็อปเนี่ยแน่นอนภายในดำนะตัวนี้ต่างกับรุ่น V ก็คือจะมีนี่ครับ เห็นไหม เบาะด้านหลังครับจะมีพัดลมที่เบาะครับเป็นระบบระบายอากาศซึ่งในรุ่น V ไม่มีในรุ่น X ไม่มีนะครับผมนี่นะเราสามารถกดเพื่อให้มันมีลมออกมาจากเบาะได้นะนี่ครับผมในรุ่น วี แอล เท่านั้นถึงจะมีนะครับแล้วก็ปรับพนักพิงปรับที่รองขาอันนี้คือมีปกติอยู่แล้วแล้วก็ปุ่มเนี่ยมันจะสวยๆขึ้นมานะฮะแล้วก็มีปุ่มเปิดไฟเฉกเช่นเดียวกับรถศูนย์ Toyota Thailand นะฮะ เฮ้ยใช่มันแบบเดียวกันนะครับผมเราสามารถกดเปิดกดปิดไฟที่ส่องมาจากด้านบนได้นะครับผมไฟมันอยู่นี้ นี่นะ สามารถเปิดปุ๊บเห็นไหมอ่ามันคล้ายๆไฟดาวไลท์เพื่อนเราสามารถหมุนมันได้ด้วยนะ เออแล้วมันใช้งานไม่ยากนะครับผมนะแล้วก็ด้านหลังอ่าด้านด้านล่างของเบาะเนี่ยถ้าเป็นรถศูนย์ไทยตรงนี้คือ Air Lumbar นะครับแต่ถ้าเป็นรถเกตรงนี้คือปลั๊ก เอ ซี นะครับก็สามารถหาปลั๊ก เอ ซี ขาแบนมาเสียบได้ต้องเป็นขาแบนนะถ้าเป็นขากลมเสียบไม่ได้นั้นเพื่อนนะเออถ้าเป็นขากลมที่บ้านเรามีเอ่อของของใช้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องหาหัวแปลงนะครับผมอันนี้เป็น หัวแบนนะครับสองขาแบบนี้นะเออนะครับผมอ่ะแล้วก็ด้านข้างตรงนี้คือตัวปรับสไลด์เบาะนะครับตัวปรับสไลด์เบาะก็จะประมาณนี้นะครับผมไม่มีอะไรมากส่วนประตูนะครับผมก็จะมีม่านทั้งบานสไลด์แล้วก็บานด้านหลังนะครับจะมีม่านบังแดดให้ส่วนด้านบนเนี่ยก็จะมีหลังคาสไลด์เปิดปิดได้นะครับเป็นหลังคา moonroof นะแล้วก็จอเพดานขนาดใหญ่นะครับผมที่เจ้าของเดิมติดมาลิงก์กับด้านหน้านะส่วนด้านหลังเนี่ยจะจะเล่นแยกก็ได้แต่ว่ามันต้องผ่าน เอช ดี เอ็ม ไอ ยู เอส บี แล้วก็ Micro เอส ดี card นะครับผมก็จะได้สามฟังก์ชันนี้นะฮะในส่วนของจอด้านหลังจอใหญ่ไหมจอใหญ่นะครับนี่ จอใหญ่ขนาดนี้นะครับผมด้านหน้าใส่แผ่น ดี วี ดี ดูด้านหลังก็ดูตามเขานะครับผมหรือว่าจะไปเปลี่ยนเป็น Android ก็อย่างที่บอกถ้าไปเปลี่ยน Android ก็ทำให้ช่างเนี่ยเขาลิงก์จากด้านหน้าเข้ามาด้านหลังด้วยนะครับผมภาพมันจะได้ลิงก์กันนะครับเออแล้วก็มีในส่วนของเครื่องปรับอากาศแยกจากด้านหน้านะครับผมนี่เปลี่ยนไฟ Ambient Light ได้เพิ่มแสงลดแสงได้นะครับผมนี่มีให้ครบหมดคือหลายๆท่านเนี่ยรู้ข้อมูลอยู่แล้วแหละผมก็มาบอกย้ำให้ฟังนะครับผมวิธีการใช้งานในเบื้องต้นนะครับผมในภาพรวมเนี่ยถือว่าสวยเลยนะครับถือว่าคันนี้รถสภาพพร้อมใช้เลยนะสภาพพร้อมใช้จริงๆนะครับผมใครที่สนใจก็ไม่ควรพลาดเลยจริงๆนะฮะโอเคเราไปดูเครื่องยนต์ดีกว่านะ นี่เราไปดูเครื่องยนต์นะครับ เรามาเปิด ห้องเครื่องของเจ้า Vellfire นะครับผมคันนี้นะฮะเรามาดูห้องเครื่องของเจ้า Toyota Vellfire นะครับผมตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเครื่อง สองจุดห้า ลิตร Hybrid นะครับก็ถามว่าขับดีไหมขับดีนะครับผมเรื่องของระบบไฮบริด Toyota เนี่ยไว้ใจได้อยู่แล้วเพื่อนๆไม่ต้องกังวลว่าเอ้ยมันจะใช้งานยากจะจู้จี้จุกจิกจะมีปัญหารุ่นนี้ไหมคือเขาทำระบบไฮบริดมานานมากแล้วนะครับผมแล้วก็ตัวนี้มันไม่มีปัญหาเรื่องของความจุกจิกกวนใจเนี่ยมันเป็นรถที่ใช้งานง่ายเป็น fairly use มากๆดูแลก็ไม่ยากและเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยตัวนี้ก็ไม่ต้องกังวลเพราะว่าเขาใช้แบตเตอรี่นะครับผมเป็นนิกเกิลเมทัลไฮไดรด์ซึ่งค่าซ่อมบำรุงเนี่ยมันไม่สูงมันเปลี่ยนเป็นตัวเซลล์โมดูลได้นะครับเพราะว่าค่าซ่อมบำรุงค่าเปลี่ยนเนี่ยเอาตรงว่าถึงจะไม่ใช่รถศูนย์นะแต่ว่ามันก็ไม่ได้แพงไงนะครับการซ่อมบำรุงเนี่ยมันก็อยู่แค่หลักหมื่นเท่านั้นเองนะผมอาจจะหมื่นสองหมื่นสามหมื่นอันนั้นก็แล้วแต่ว่าเราเราเป็นเยอะเป็นน้อยแค่ไหนแต่ว่าต้องกังวลเพราะว่ามันใช้งานได้หลักสิบปีขึ้นไปอยู่แล้วนะผมแล้วตัวนี้เนี่ยไม่ต้องห่วงรถปีสิบแปดนะครับใช้งานได้อีกยาวเพื่อนกว่ามันจะเกิดปัญหากว่าเซลล์ในแบตเตอรี่มันจะเป็นเสื่อมอะไรอย่างเงี้ยนะโอ้อีกยาวครับสิบห้าปีบางทียังไม่เป็นปัญหาอะไรเลยเพื่อนแล้วมันวิ่งไม่เยอะด้วยวิ่งมาแค่ หนึ่งแสนเก้าพัน เท่านั้นเองก็ไม่ต้องกังวลนะแล้วก็เรื่องโครงสร้างก็ไม่ต้องห่วงเหมือนกันคันนี้โครงสร้างสวยนะครับไม่มีร่องรอยการชนพลิกคว่ำตัดต่อตัวถังจมนงจมน้ำนะครับผมตัวสติกเกอร์ warning คำเตือนต่างๆนี่ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะฮะไม่มีสีเกยขึ้นมานะครับผมเดิมทุกจุดจริงๆนะคันนี้นะใครที่บอกว่า สนใจและอยากได้นะบอกเลยว่าคันนี้ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะครับคือสวยมากจริงๆก็อยากให้มาชมคันจริงมาลองขับดูนะครับผมช่วงลงช่วงล่างอะไรดีหมดเลยตัวนี้นะผมได้ลองมาแล้วแหละโหขับนุ่มมากครับ ก็สำหรับท่านใดพี่ๆท่านไหนสนใจนะผมหรือกำลังหารถครอบครัวอยู่นะฮะก็จะแนะนำคันนี้นะครับผมในงบประมาณไม่เกินสองล้านบาทเนี่ยถือว่าน่าสนใจมากกับ Vellfire สองจุดห้า Hybrid E-Four รุ่น V L Edition ปี สองพันสิบแปด คันนี้วิ่งแค่ หนึ่งแสนเก้าพัน กิโลเท่านั้นเองแล้วก็อุปกรณ์ครบหมดเลยกุญแจก็มีสองดอกคู่มือการใช้ก็มีแต่ว่าเป็นฉบับภาษาญี่ปุ่นนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะราคาเขาไม่สูงนะ หนึ่งล้านเก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน กับรถสภาพสวยๆแบบนี้เพื่อนโอ้โหมันน่าสนใจมากๆนะครับและถ้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อมาได้เลยนะครับผมที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า นะฮะเบอร์เดิมนะผมแนะนำว่าให้ติดต่อเข้ามาก่อนนัดเวลาเข้ามาชมรถเข้ามาทดลองขับก่อนถ้าเพื่อนๆอยู่ๆเข้ามาเลยนะครับไม่เจอผมเนี่ยผมอดค่าคอมอันนี้ก็พูดกันตามตรงความจริงนะโลกมนุษย์ผมก็ต้องกินข้าวนะผมก็มีครอบครัวต้องดูแลนะคือถ้าเพื่อนๆมาหน้าเต็นท์มาหน้าร้านผมไม่ได้ค่าคอมไงนะผมก็ต้องขอความกรุณาสนับสนุนผมนิดนึงโทรมานัดล่วงหน้าก่อนนะครับผมนะก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับผมขอบคุณมากจริงๆนะและพบกันใหม่ในคลิปหน้าเพื่อนๆใครที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยและถ้าท่านใดที่กดติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ